สวัสดีครับ สถานการณ์พาไปวันนี้จะพามาให้รู้จักกับอาชีพหนึ่งครับ วันนี้ผมอยู่กับอาชีพแคดดี้ครับผมสนามกอล์ฟลานนาครับแค่สนามกอล์ฟลานนาสนามเดียวเนี่ยมีถึง 500 คน แต่วันนี้เราคัดตัวท็อปมานะครับ4คน เป็นตัวท็อปเรื่องอายุ 1 ตัวท็อปเรื่องความกวนตีนอีก 1 ตัวท็อปเรื่องความฮาอีก 1 แล้วก็ตัวท็อปเรื่องความแซ่บอีก 1 ไปพบกับเขากันเลยครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ๆแคดดี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวัสดีครับ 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 จริงๆ สนามกอล์ฟนี้มีแคดดี้ทั้งหมดกี่คนนะครับพี่
518 คนค่ะ
518 คน หลังๆ เวลานายมาออกรอบเนี่ย ปกติเขาจะชอบถามชื่อหรือถามอายุก่อนนะพี่
ไม่ถาม
ไม่ถามเหรอ จริงป่ะ
จริงแค่ลงรถมา
อ๋อ
ยังค่ะ
ยัง
ยัง
แสดงว่าอันนี้นักกอล์ฟต่างชาติเยอะ
เกาหลีเกาหลี
นี่เรื่องจริงไหมที่เวลานักกอล์ฟมาออกรอบเนี่ยเขาจะชอบบอกว่าขอสาวๆนี่เรื่องจริงไหม
จริงค่ะ 80%
เพราะอะไรพี่
เจริญหูเจริญตา
โอ้โห ขอทราบชื่อพร้อมอายุหน่อยครับพี่
บุญสัน
พี่สันอายุเท่าไหร่ครับ
53
พี่สันอายุ53ครับผม
ออยค่ะ 43
นวลค่ะ 32 ค่ะ
ครับ 32พี่บี
25 25
25 ปีนะครับผมเฮ้ยนี่เรียงกันเลยนี่ว่า25 32 43 53เรียงมาให้ผมเรียบร้อยเลยคำถามแรกของผมคือทำงานแคดดี้มากี่ปีแล้วครับ
3 ปี
3 ปี
10 ปีกว่าค่ะ
อ่ะ
20ค่ะ
14 ปี
งั้นผมถามหน่อยน้องเล็กสุด3 ปีเป็นแคดดี้มาเฉลี่ยนะได้เดือนเท่าไหร่ 13,000 อันนี้คือประสบการณ์3 ปีนะครับท่านผู้ชม
ถ้าช่วงหน้าหนาวก็20,000 20,000 กว่าก็ได้อยู่ค่ะ
ถ้าช่วงหน้าหนาว 20,000 กว่า
ค่ะแต่ถ้าช่วงแบบหน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้
พี่อะ
พี่เหรอ
พี่เป็นพี่ไม่ต้องมาสงสัยผมพี่แก่กว่าผมแน่นอน
โลนี่20,000
200,000
20,000
อ๋อ 20,000 หน้าโลนี่ประมาณ 20,000
ใช่ค่ะ ถ้าหน้าหนาวนี่ 35,000อัพ
เชดเงินเดือนเยอะกว่ากูอีกพี่อะครับ
หัวเฉลี่ยดีกว่านะคะ ประมาณ 9,000 ค่ะ
เว้ยนี่สิ่งที่ผมสงสัยคือรายได้มันไม่เท่ากันพี่อายุมีผลคือยิ่งแก่เนี่ยยิ่งได้ทิปเยอะคือมันอยู่ที่ว่าจำนวนลูกค้าบางคนก็มีนายติดเยอะนายติดเยอะนี่คือหมายความว่า
จิตใจการทำงาน
เจียบ ไม่เหลือที่ให้กูเล่นมุกเลยแน่นอนว่ารายได้ขนาดนี้ส่วนมากเนี่ยทำอาชีพเดียวก็เลี้ยงดูตัวเองได้ละงั้นผมถามหน่อยเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบปัญหาหนึ่งก็คือโรคระบาดโควิดรายได้จากสนามกอล์ฟนี่คือเหลือศูนย์เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่กันยังไงช่วงโควิดเนี่ยทำอาชีพอะไรครับพี่
ขายของหวานกะทิค่ะ พวกลอดช่องแล้วก็ทับทิมกรอบสลิมอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วจะมีหลาย ๆ อย่างแล้วให้เขาเลือก เรามี
และขายใครอะพี่
ขายให้แคดดี้เหมือนกันเนี่ยค่ะ ที่เรามีไลน์กลุ่มมีเฟซมีอะไรกัน แล้วก็ลงแล้วก็ขาย
อ๋อคือแค่เพื่อนแคดดี้อย่างเดียวสนามนี้สนามเดียวก็500กว่าแล้ว
ใช่เราก็จะส่งตามออเดอร์
อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่จะมีทุกอย่างเลยอันนี้คือรวมใช่ค่ะ
โอ้ทำให้ดีมากเลย มีถ้วย
มีถ้วยแล้วก็มีกะทิอันนี้
มีกะทิ แปบแปบแปบกะทิสดนี่ก็ถือว่าครบเครื่องกลับมาที่พี่ผมอยากสัมภาษณ์พี่มากเลยเนี่ยพี่ช่วงโควิดนี้พี่ไปทำอะไรมาบ้างครับ
ทำข้าวกล่องค่ะ
ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
42 บาท
ทำไมต้อง2 บาท
ไข่ 7 บาท ธรรมดา 35
อ๋อแล้วส่งถึงที่เลยไหมครับ
ไข่ 7 บาท ถึงที่ค่ะ
ต้องสั่งขั้นต่ำกี่กล่องครับ
สมมติลูกค้าจะสั่งขั้นต่ำ100 กล่อง
100 กล่องหมายความว่าออเดอร์หนึ่งของพี่นี่
ขั้นต่ำ
3,500 up เลยนะทำไมมันเยอะอย่างนั้นพี่ส่งใครเนี่ย
ทางศูนย์ราชการ แล้วก็ทางโรงพยาบาล ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยเราจะได้ในที่แบบว่าทำข้าวกล่องไปแจก ก็จะมีออเดอร์ถึง100กล่อง200กล่อง
คือเป็น100กล่องเนี่ยเอาจริงๆผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเนี่ยเขาก็ทำข้าวกล่องอยู่พี่แต่ว่าไม่มีใครมาซื้อแล้วมันยากลำบากมากในการหาลูกค้า
คือเราเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วเวลามาทำงานเนี่ยเราจะทำให้เจ้านายกินด้วย เจ้านายก็อันดับแรกเจ้านายจะถามว่ารับจ้างทำได้ไหมเราทำให้จากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมันก็จะมีตามมาเรื่อยๆค่ะ
เจ้านายนี่คือหมายถึงนายที่ออกรอบ
นายตีกอล์ฟ
เราทำกับข้าวให้เขากินคือหมายถึงว่าเวลาสมมติว่าวันนี้ผมอยากมาเล่นกอล์ฟแล้วพี่เป็นแคดดี้เนี่ยผมบอกพี่ก่อนพี่ทำกับข้าวมาให้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
บริการเหนือระดับว่า
อันนี้คือความจริงค่ะ
เดี๋ยวในอนาคตผมจะขอออกรอบกับพี่บ้างนะผมจะได้กินข้าวฟรีด้วยประหยัดข้าวที่บ้าน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สั่งก่อนนะ
อ๋อ แล้วก็35 บาท
ใช
โอ่เคโอเคนี่เราสัมภาษณ์มาแค่2คนนะคือผมบอกเลยนะคุณผู้ชมคือคำว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนนะวันนี้ผมเข้าใจเลยวันนี้เลยได้มาสัมภาษณ์ก็บอกตรงๆว่าอินมากเลยว่าแบบไม่เลือกงานไม่ยากจนนี่เป็นเรื่องจริงทีนี้ขออนุญาตกลับมาทางที่คนนี้นะครับขอสลับที่กันหน่อยช่วงโควิดไปทำอาชีพอะไรครับ
ในบ้านค่ะ
แม่บ้านรับจ้างรายวันทำความสะอาดบ้านเนี่ยเหรอ
ค่ะ
วันเท่าไหร่พี่
320ค่ะ
แล้วมีงานทุกวันไหม
มีทุกวันค่ะพาร์ทไทม์
แล้วทำไปกี่วันแล้วพี่
3 วัน 4 วันค่ะ
แล้วตอนนี้ไม่ได้ทำละกลับมาเป็นแคดดี้ก็คือไม่ได้ทำละ
ค่ะ
สุดท้ายพี่ใหญ่ครับ ช่วงหมดโควิดไปทำอาชีพอะไรครับพี่
กลับบ้านนอกค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
แม่ฮ่องสอนไปอยู่แม่ฮ่องสอนทำอาชีพอะไรครับ
หักข้าวโพดค่ะ
อาชีพเกษตรกรเขาให้วันเท่าไหร่พี่
200ค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับเวลาที่มาแล้วก็ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเนี่ยอยากให้ฝากอะไรถึงผู้ชมหน่อยว่าผมไม่รู้นะว่าเป็นฝีมือทำกับข้าวฝีมือทำขนมหวานฝีมือทำความสะอาดความขยันไปหักข้าวโพดผมไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับคือ สู้ไม่เลือกงานไม่ยากจนฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อย
ก็อยากให้ใช้ใจสู้สู้ไปกับมันค่ะ
ชีวิตคือการต่อสู้ค่ะ ไม่ต้องไปกลัวงานทุกอย่างเราสามารถทำได้ทั้งนั้น ถ้าไม่เลือกงาน
ถ้าเราใช้ใจแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำหาความสามารถของตัวเองอะค่ะว่าเราในชีวิตของเราทุกวันนี้เราทำอะไรเป็นบ้างหรือว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วเราก็คิดแล้วก็ทำมันออกมาครั้งแรกอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่เราคิดแต่ว่าเราก็ค่อยๆทำไปแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เราก็จะมีรายได้อยากให้สู้ไปด้วยกันค่ะ
เราก็สู้ไปด้วยกันนะคะแค่
คนที่มัน
อะไรนะคะ
นี้แหละ
ถ้าพี่ไม่ได้ยินนะคนในกล้องไม่ได้ยินไม่ต้องตกใจนะนี่นั่งอยู่ข้างๆยังไม่ได้ยินเลยตอนนี้
สู้ไปด้วยกันนะคะ
สู้ไปด้วยกันนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ที่ผมได้เรียนรู้จากอาชีพแคดดี้นะครับก็คือไม่เลือกงานไม่ยากจนความขยันชนะทุกสิ่งนะครับยังไงวันนี้เราลากันแบบว่าหล่อๆสวยๆอย่างนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แคดดี้ทุกคนแล้วก็ทุกอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากภัยโควิดแล้วกันนะครับเราลาไปพร้อมๆกันเลยครับผมขอบคุณครับ